สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเนาะค่ะ แม่ค่ะว่าสิผัดบักงอแง้วนี่ล่ะค่ะ ใส่ไข่สู่พี่น้องกินค่ะ เดี๋ยวเฮามาหั่นก่อนเนาะค่ะ เฮาก็มาเอาน้ำมันพืชลงไป กระเทียมลงไปนะคะพี่น้อง ผัดบักงอแง้วเฮาค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะพี่น้อง คั่วไข่มันแห้งจักเล็กน้อยนะคะพี่น้อง เฮาจั่งเอาบักงอแง้วลงไปค่ะ เฮาก็มาเอาบักงอแง้วลงไป ภาคกลางเขาเอิ้นหยังบุค่ะพี่น้อง แต่คนอีสานเฮาเอิ้นบักงอแง้วค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ น้อยหนึ่งค่ะ น้ำปลาใส่จักหน่อยค่ะพี่น้อง จั่งนัวค่ะ จั่งหอมค่ะพี่น้อง น้ำตาลลงไปค่ะ ผงชูรสลงจักหน่อยนะคะพี่น้อง รสดีบ่มีค่ะ ใส่ผงชูรสแทนค่ะ น้ำมันหอยลงไปค่ะพี่น้อง ผัดบักงอแง้วใส่ไข่เฮาพี่น้อง ผัดแบบบ้านๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาตักใส่จานเลยค่ะบัดนี้ ค่ะ เฮามาตักใส่ถ้วยใส่จานค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ ฮ้อนๆค่ะ ครับ ข้าวสวยฮ้อนๆค่ะพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดบักงอแง้วหมู่เฮาพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ยำปลาทูค่ะพี่น้อง